สวัสดีครับ FC ที่น่ารักที่อยู่ทางบ้านนะครับ ตอนนี้ก็ได้เดินทางขึ้นมาหาเห็ดปวกเนาะ FC ก็ขึ้นมาคนเดียวเนาะ ช่างพงเหนื่อยเนาะวันนี้ ช่างพงไปหาเห็ดระโงกนะครับ FC ผมก็เลยขึ้นมาคนเดียว เพื่อหาอยู่หากิน หาเห็ดปวกเนาะ นะครับ FC ไปดูหาเห็ดปวกด้วยกันเนาะ ได้ยินข่าวว่าเห็ดปวกออกนะครับ FC แถวพวกโพนแดงนะครับ FC ปวกจะออกแบบนี้นะครับ โพนแบบนี้นะ โพนแดงๆ แบบนี้นะครับ FC ไป <coughs> ก็เดินหาไปเรื่อยๆ นะครับ หาอยู่หากินเนาะ หาเห็ดปวก มันจะออกแบบนี้นะครับ ตามปลวกแดงแบบนี้นะครับ FC เห็ดปวกเนาะ เดินมาตั้งหลายตั้งนานแล้วนะครับ FC ยังไม่เจอเลย ยังไม่เจอสักดอกเลยนะครับ FC ไป เดินไปเรื่อยๆ เนาะ เผื่อฟลุกเนาะ เผื่อฟลุกได้เห็ดปวกเยอะ ครับ ไป ก็หากิน <coughs> แบบธรรมชาติเนาะ ไปกับน้องหมา ไม่รู้โพรงอะไรนะครับ FC ไม่กล้าส่อง ไม่กล้าส่องดูเนาะ <coughs> นี่นะครับ ก็ผมก็เดิน พา FC เดินดู หาดูเห็ด เดินชมวิวไปด้วยนะครับ บนเขาเนาะ อาจจะได้หรือไม่ได้ ก็ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะครับ FC เพราะว่าเขายังได้ไม่เยอะเนาะ เห็ดปวกนะครับ FC ก็เลยขึ้นมาลองดู มาหาลองดู ถ้าได้ผมจะถ่ายคลิป ถ้าเห็นเนาะ ผมจะถ่ายคลิปให้ดูนะครับ FC ไป นี่ครับ นะครับ เอฟซี ไปหาเห็ดต่อเนาะ กำลังลุ้นไหมครับ ว่าได้หรือไม่ได้ โอ้ ไปหาเห็ดละโงกวันนี้ครับ เอฟซี สนุกสนานมากนะครับ ไปกับช่างพงด้วย ของช่างพงนี่ก็ โอ้โห เห็ดละโงกครับ เอฟซี ดอกใหญ่มาก ดอกยังหนุ่มอยู่ด้วยนะครับ เอฟซี ใหญ่จริงๆ ตรงนั้นน่ะ ช่างพงว่าได้สามดอกนะครับ เอฟซี แล้วก็ดอกใหญ่ด้วย ผมเห็นเห็ดละโงกขาวเนาะ โอ้โห 10 ดอก ดอกไม่ใหญ่เท่าไหร่ แต่ไข่มันก็ใหญ่อยู่ สองดอกเนาะ โอ้ ผมว่าครับ เอฟซี หาเห็ดละโงก เหนื่อยก็จริงนะครับ เอฟซี แต่สนุกมากนะครับ ดีกว่าไปหาเห็ดเผาะ เพราะเห็ดเผาะนี่กิโลละแพงก็ตามนะครับ เอฟซี ก็จริงเนาะ โอ้ เผื่อจะได้เนาะ เผื่อจะได้ 1 กิโลนะครับ เอฟซี ไม่ใช่เบานะ เห็ดละโงก อย่างไม่ได้นะครับ เอฟซี วันหนึ่งน่ะ ไม่ถึงวันหรอกครับ เอฟซี ไปแต่เช้ามาเที่ยงก็ได้ 1 กิโล แต่ราคามันไม่แพงเท่ากับเห็ดเผาะเนาะ เห็ดละโงกโลละ 250 260 เห็ดเผาะโลละ 400 500 ผมว่ามันก็ ดีอยู่หรอกครับ เอฟซี เพราะว่าจะได้ ถ้าได้ขายเนาะ ก็จะมีรายได้ด้วยครับ เอฟซี วันนี้ผมก็ไปหากับแม่น้องก้อยก็ได้ประมาณสักโลครึ่ง ก็ไม่ได้ขาย เอาไว้กินนะครับ เอฟซี ตอนที่มันหมดก็ ถ้าเราหิวก็เอาออกมากินนะครับ เอฟซี นึ่งอัดใส่ตู้เย็น แช่ตู้เย็น นึ่งให้มันสุกแล้วก็เอาเข้าแช่ ปล่อยทิ้งไว้ให้มันเย็นก่อนนะครับ เอฟซี แล้วค่อยเอาเข้าตู้เย็น จะได้ไว้กินนานๆ เนาะ เอฟซี เนาะ เห็ดนี่ ก็หาเห็ดปวกนะครับ เอฟซี จะได้หรือไม่ได้ ถ้าได้ก็ โอ้ แกงเห็ดปวกนะครับ อร่อยนะ หวาน อร่อย เห็ดปวกเนี่ย รสชาติมันจะหวานๆ ไม่เหมือนกับเห็ดระโงกนะ เห็ดระโงกมันไม่หวานนะ เอฟซี เนาะ หอม เห็ดระโงกหอม เห็ดระโงกเอาไว้แกงกินตอนมันหิว ตอนอึด ตอนหิว ไม่มีอะไรกินเราก็เอาออกมากินนะครับ เอฟซี ก็ไป นะครับ ผมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ